โรงเรียนอบจ.บ้านนาบอน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ตั้งอยู่เลขที่ 30 หมู่ 3 ตำบลวิชิต อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต มีพื้นที่ 11 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 32 ห้องเรียน ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 947 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 49 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนคุณธรรม นักเรียนมีคุณภาพ น้อมนำหลักพอเพียง ต้นแบบพลเมืองสิ่งแวดล้อม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โดยโรงเรียนมีการดำเนินการโรงเรียน Eco School ตั้งแต่ปีการศึกษา 2556 โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือ การพัฒนานักเรียนให้เติบโตขึ้นไปเป็นพลเมืองที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยใช้หลักการการจัดการโรงเรียนทั้งระบบ เป็นแนวทางในการบริหารจัดการตามพันธกิจหลัก 4 ด้าน ได้แก่ พันธกิจที่ 1 นโยบายด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมศึกษาและโครงสร้างการบริหารโรงเรียน พันธกิจที่ 2 การจัดกระบวนการเรียนรู้ พันธกิจที่ 3 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน พันธกิจที่ 4 การมีส่วนร่วมและเครือข่ายด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา พันธกิจที่ 1 นโยบายด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมศึกษาและโครงสร้างการบริหารโรงเรียน โรงเรียนมีนโยบายส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน Eco School ระหว่างหน่วยงานต้นสังกัด คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนนักเรียนและชุมชน โดยการจัดการประชุมชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจ และวางแผนการดำเนินงานร่วมกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของโรงเรียน Eco School มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ตลอดจนการสรุปรายงานประจำปีอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา พันธกิจที่ 2 การจัดกระบวนการเรียนรู้ ในด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ โรงเรียนอบจ.บ้านนาบอนได้มีการจัดทำหลักสูตรในรายวิชาเพิ่มเติมสิ่งแวดล้อมศึกษา 1 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และรายวิชาสิ่งแวดล้อมศึกษา 2 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นอกจากนี้ยังมีการบูรณาการร่วมกันกับรายวิชาอื่น และกิจกรรมชุมนุม รวมไปถึงการจัดการเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยใช้ศูนย์การเรียนรู้ในโรงเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้ศึกษา ทางนี้ทางโรงเรียนได้มีวิธีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย เหมาะสมกับนักเรียน และนักเรียนสามารถถอดบทเรียนผลการเรียนรู้ ความเข้าใจในกิจกรรมต่างๆ ของแต่ละศูนย์ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้อง ทั้งในด้านของวิชาความรู้และทักษะการปฏิบัติในชีวิตประจำวันต่อไป พันธกิจที่ 3 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนได้ปฏิบัติและได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง โดยแต่ละศูนย์การเรียนรู้ มุ่งเน้นให้นักเรียนได้เข้าใจและปฏิบัติในด้านที่ต่างกัน ก่อให้เกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ 9 ศูนย์ 3 กิจกรรม ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้จุดพักขยะ เน้นการจัดการขยะต้นทางและการเห็นคุณค่าของขยะ ศูนย์การเรียนรู้น้ำหมักชีวภาพ เน้นการจัดการขยะอินทรีย์ และสร้างผลิตภัณฑ์ที่นำกลับมาใช้ในครัวเรือน ศูนย์การเรียนรู้ปุ๋ยหมักชีวภาพ เน้นการจัดการขยะอินทรีย์จำพวกใบไม้ เพื่อนำกลับมาใช้ในพื้นที่สีเขียว ศูนย์การเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน เน้นเรื่องการลดปริมาณขยะจากผลิตภัณฑ์ที่มีบรรจุภัณฑ์ ศูนย์การเรียนรู้พลังงานแสงอาทิตย์ เน้นเรื่องการใช้พลังงานหมุนเวียน ศูนย์การเรียนรู้พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ เน้นเรื่องการช่วยลดอุณหภูมิของเมืองที่เกิดจากการก่อสร้าง และสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ศูนย์การเรียนรู้พืชสมุนไพรหายาก เน้นเรื่องการอนุรักษ์พันธุ์พืชและการรักธรรมชาติ ศูนย์การเรียนรู้พืชอุโมงค์ เน้นในเรื่องของการเพาะพันธุ์พืช และการเพิ่มพื้นที่สีเขียว ศูนย์การเรียนรู้ขยะอันตราย เน้นการกำจัดขยะอันตรายอย่างถูกวิธี กิจกรรมขยะบุญ เน้นเรื่องการจัดการขยะจำพวกน้ำมันที่เหลือใช้ เพื่อนำมาแลกเป็นทุนการศึกษา กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์สร้างสรรค์จากวัสดุเหลือใช้ เน้นเรื่องการนำวัสดุเหลือใช้มาเพิ่มมูลค่าและนำกลับมาใช้ใหม่ กิจกรรมส่งเสริมลดการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน เน้นเรื่องการปลูกฝังจิตสำนึกการใช้พลังงาน พันธกิจที่ 4 การมีส่วนร่วมและเครือข่ายสิ่งแวดล้อม โดยโรงเรียนส่งเสริมให้หน่วยงานต้นสังกัด ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนหน่วยงานที่มีความสนใจเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน อาทิ การสนับสนุนเครื่องแปลงขยะจากหน่วยงานต้นสังกัด โครงการพี่ปลูกให้น้องได้กิน ร่วมกับสถานีรายงานภูเก็ต กองทัพอากาศ การสนับสนุนทุนการศึกษาจากกิจกรรมขยะบุญ โดยเทศบาลตำบลวิชิต นอกจากนี้โรงเรียนได้เป็นแหล่งเรียนรู้และต้นแบบโรงเรียนสิ่งแวดล้อมให้กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งการให้ศึกษาดูงาน รวมไปถึงการเผยแพร่การดำเนินงานของโรงเรียนในรูปแบบของการเข้าร่วมกิจกรรม และการจัดนิทรรศการในโอกาสต่างๆ จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2556 จนมาถึงปีปัจจุบัน ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ อาทิ รางวัลโรงเรียนปลอดขยะรอบที่ 1 Zero Waste School ประจำปี 2556 รางวัลชนะเลิศประกวดกิจกรรมธนาคารขยะระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2558 รางวัลโรงเรียนปลอดขยะรอบที่ 1 Zero Waste School ประจำปีการศึกษา 2560 นักเรียนได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ 19 รางวัลกลุ่มเยาวชนต้นแบบพลเมืองสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2562 รางวัลโรงเรียนปลอดขยะรอบที่ 10 ระดับประเทศ Zero Waste School ประจำปี 2564 การถ่ายทำวีดิทัศน์ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ ช่อง 3 ช่อง 9 ช่อง 11 และ NBT รางวัลชมเชยโรงเรียนปลอดขยะระดับประเทศ Zero Waste School ประจำปี 2565 และในอนาคต โรงเรียนอบจ.บ้านนาบอนมีแนวทางในการพัฒนาจากโรงเรียน Eco School ไปสู่โรงเรียน Eco Innovation School เป็นพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมของจังหวัดภูเก็ตต่อไป